โอ้โหแก พี่เอาโอ้เหนียวดุบเลย
โอ้โห
โอ้ย นี่โอ้โห
โอ้ย
เหลืองๆครับโอ้โหดูน้ำโอ้โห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  แกจัดเลยครั้งนี้ โอ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้โห
โอ้ยแผ่นนี้
ดูน้ำหวานโอ้โห
โอ้ยไม่มีตัวอ่อนเลยนะเนี่ย
ไม่มีตัวอ่อนไม่มีตัวอ่อนเอาหักมาครึ่งนึง โอ้ยพี่ครับ
โอ้ยมันอะไรจะมันจะเต็มขนาดนั้นนะ
โอ้ย
ไม่มีช่องว่างเลยนะ
ไม่มีช่องว่างเลยแก่เอียดเลย
โอ้สวยสวยสวย
ดำปีเลย สุดจริงพี่รังนี้สุดจริง
โอ้
เนี่ยสุดจริงแกช้ำ
โห
ยาไก่สุดยอด
ยังไม่หมดยังไม่หมดครับยังไม่หมด
ยังไม่หมด สวัสดีกลางแดดครับผมนี่ครับ พามาดูนะครับ นี่ดูปากรูก่อนครับผมดำปิดปีเลยครับ อย่างนี้ต้องตัวอ่อนเอ้ยตัวน้ำหวานเยอะแน่เลยแล้วเขาสวยแน่เลย เป่าลมเข้าไปแล้วนะครับเพื่อที่จะให้นางพญาควบคุมผึ้งงาน ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเล็กๆเล็กๆน้อยๆครับใครเคยใช้หรือใครเอาไปลองใช้ก็ลองดูครับ แต่ต้อง อากาศที่มันร้อนๆหน่อยนะครับอากาศเย็นอย่าไปทำเด็ดขาดครับปากบวมแน่ไม่งั้นก็ตาบวมแน่ครับผมไปเดี๋ยวขุดกันเลยครับ นี่เรียบร้อยครับสวยๆเลยครับผม พอเปิดออกมา เก็บครับ ก้อนแรกครับก้อนแรก อุ้ยโอ้ยหนัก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 ยาวยาว โอ้โหแก พี่เอาโอ้เหนียวมันดุบเลย
โอ้โห
โอ้ย เหนียวนึบเหนียวนึบ
แต่งข้างในแต่งข้างใน
แยกแต่งข้างใน โอ้ย ครับ สุดยอดเลยตรงนี้ เก็บครับเก็บ
นี่สวยงามเก็บครับผม
นั่นแหละ อะไรไป อันนี้ก่อน โอ้ยอันนี้ก็ แบ่งชั้นนะครับตัวอ่อนกับน้ำหวาน เดี๋ยวเอามีดให้ อยู่ไหนวะ แบ่งมาหน่อย
โอเคครับผม
สวยๆ อันนี้ไว้เนี่ยไว้บุญก็
โอเคเหมือนกัน
โอ้ก้อนนี้เป็นดินซะแล้วเอาให้
เอาให้แม่เขากิน
ไว้เขากินไว้เขากินตรงนี้ฝาก็ร้องนะครับนู่น โอ้จะทันไหมเนี่ย
กี่ไหม
เดี๋ยวก่อนเอาเทียง่ายๆก่อน อ๋อดูก้อนนี้เลย ก้อนนี้สุดยอดเลย แข็งปกเลย มันขึ้นบนไง ทีละชิ้น
เอามาก่อนทีละชิ้น
ทีละชิ้นครับมันเป็นรากไม้นะครับ มันต้องค่อยๆทีละหน่อยโหน้ำหวาน โห อันนี้เล็กแต่คุณภาพสวย ยกๆคอนๆเดี๋ยวก็หล่นลงมา นี่โอ้โห เหลืองๆครับโอ้โหดูน้ำโอ้โหเก็บครับ มีตัวอ่อนไหม มีอยู่นะ
มีอยู่
หักเลย โอ้โหเก็บ
โอเค
ต้องยกๆคอนๆแล้วก็หล่นลงมา โอ้โห เหลืองๆ โอ้โห หลังนี่แกเลยเนี่ย
แก
หักเลย แข็งแล้ว โยนแล้วนะ เก็บเลย
ครับผม
ยกยกคอนคอนยกยกคอนคอนยกยกคอนคอน โอ้โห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  แกจัดเลยครั้งนี้ โอ้ย โหสุดยอด มีน้อยเดียวเองน้ำหวานไอตัวอ่อน
ตัวอ่อนมีหน่อยเดียว
โอ้โห นี่ครับ ทำยาไก่นะ <laughs> ไม่ใช่ยาคน
เข้ายาไก่ครับ ไก่คึกเชียว
ไก่คึกครับ
โอเคเก็บครับ
เก็บครับ อันนี้คือระดับแบบสุดยอด ล้วงเอาในรูออกมาเลย
โอ้ยนี่
สวยนะ
สวยเลย
ไปคุดวนนี่เนาะ แต่นี่ออกมาให้ เอาข้างล่างก่อน โอ้โหน้ำหวานจะทำ
สวยงาม
สองหลังสวยๆ
ติดดินหน่อยๆ
เนี่ยเดี๋ยวไปผ่ากองก็ไม่ลงแล้ว
โอเค ก้อนนี้ช้ำๆเลย
ยานะปูรอเขาโดดนะ <laughs> อ่ะเหลือข้างบนครับที่เรายังเอาไม่ได้เดี๋ยวขุดต่อเพิ่มอีกนิดนะครับ หรือว่าเหลือแค่แผ่นเดียวพยายาม
ลองดูดิครับลองดู
นี่คืออาจจะท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะครับต้องขออภัยด้วย เพราะมันอยู่ข้างใน ลึกนะครับ แต่ว่าตรงด้านหัวมันต้องมีอีกแน่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้โห
แผ่นนี้
ดูน้ำหวานโอ้โห
ไม่มีตัวอ่อนเลย
ไม่มีตัวอ่อนไม่มีตัวอ่อน
สวยงามครับผม
แก้วสวยงามครับ โอ้โหได้น้ำหวานแก่เลยวันนี้ยาไก่ยาไก่
ยาไก่ เข้ายาไก่
<laughs> ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่ง ฝาก็ร้องนะครับ วันนี้ได้จับกบกันหรือเปล่า <laughs> โอ้ยแผ่นนี้พี่อามเอ้ย สวยๆเลยพี่ แผ่นนี้ เอาหักมาครึ่งหนึ่ง โอ้ยพี่อาม
โอ้ยมันอะไรจะมันจะเต็มขนาดนั้นนะ
โอ้ย
ไม่มีช่องว่างเลยนะ
ไม่มีช่องว่างเลยแก่เอียดเลย
โอ้โหสวยสวยสวย
ดำปีเลย
เก็บครับผม
เก็บครับ อันนี้เศษมัน อันนี้เป็นของพี่อาร์มนะครับไม่ใช่ของผมนะครับอย่าถามซื้อผมนะครับดูน้ำหวานช้ำๆครับผม มิจฉาชีพเล่นงานผมผมเลยไม่ขายเลยนะครับผม โอ้ข้างใน พี่อาร์มโอ้ยรังนี้พี่สุดจริง สุดจริงพี่รังนี้สุดจริง
โอ้
เนี่ยสุดจริงแกช้ำ
โห
ยาไก่สุดยอด
ยังไม่หมดยังไม่หมดครับยังไม่หมด
<laughs> ยังไม่หมด เต็มถุงอ่ะผมว่ารังนี้
สวยงาม น่าจะประมาณนั้นแต่เจอรังนี้หรือเปล่าของพ่อผม
นั่นแหละครับ รังนี้ไม่แน่อาจจะเยอะ ดูยังไม่หมดครับไปอีกนะ ไม่ใช่แค่นี้นะครับ <coughs> ขอออกมาก่อนนะ โอ้ย โอ
อะไรเนี่ยโคตรสวยเลย
้ย อะไรเนี่ยครับ ข้างในยังมีอีกอะ ยังไม่หมดครับ ฝนก็จะมา ผึ้งก็เยอะ ไม่หมดสักที จะไม่ได้กลับบ้านง่ายนะครับ หรือใกล้แล้ว โอ้ยรังเริ่มอ่อนลง
ใกล้หมดแล้วแสดงว่าใกล้หมดแล้ว
โอ้ย ใช่ครับโอ้ยน้ำหวานปิดตาสวยๆหมดเลย
สวยครับผม
โอ้โหแบบนี้สวยยาไก่
ไก่คึกทันทีแวม
<laughs> ไก่คึกไก่คึก ผมจะเอาเม็ดเล็กเม็ดน้อยๆนะ นี่ครับ ลอดเข้าไปในรูนี่อีกนะครับท่านผู้ชม ผมจะได้แบ่งเอาแล้วมั้ง มันแคบแล้ว โอ้โห กิ่งออกมา
โอ้โหยังมีอีก
โอ้ยังมีอีกครับ นู่นครับเห็นกันไหม ยังมีอีกอะครับ วันนี้จะหมดไหมเนี่ย หมูใหญ่เลย หมูใหญ่เลยนะครับ อันนี้เป็นหมู20เลย <laughs> ยกให้หมู20เลย ใหญ่จัด
เลยจากบ้านเรามาใช่ไหม บ้านเราหมู่หก
ใช่ บ้านเราหมู่6หลังเริ่มอ่อนแล้วอ๋อจะหมดแล้ว โอ้ย
โอ้
signature
โหช่ำๆ
น้อยๆสวยๆเรียวๆ เก็บเลยครับ
เริ่ม
ฝนจะมาแล้ว ดูแผ่นสุดท้ายของเรา มันน่าอันรัก จริงๆนี่ครับ <laughs> แผ่นสุดท้าย
หัวตะมุตะมิจริงๆ
หมดครับผมเหลือไปหน่อยนึงตรงนี้ ที่เหลือติดข้างบนนะครับ นี่ครับเอาไปให้เขากินนะครับ แล้วข้างบนอีกก็ มีไหม หมดแล้วนะครับ ไม่มีแล้วโอเคครับผมเดี๋ยว ปล่อยให้เขาอยู่นะครับ โอ้ย เกือบ10 โลนะครับความหนืดความเหนียว โอเคครับซ้อนถุงกลับบ้าน ต้องขอล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่ ในคราวหน้า EP หน้าครับผม ว่าจะไปหาผึ้งโพรงหรือผึ้งหลวงเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ